นี่ล่ะท่านผู้ฟังเอ๋ย มาอีกแล้วเด้อพี่น้องสิมาเล่าตอนสองของนิทานก้อมเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยตอนลูกเขยฆ่าพ่อเฒ่าอันและเจ้าก่อนหน้านี้ข้าเคยนำเอาตอนที่หนึ่งมาเว้าให้ท่านฟังและ พี่น้อง เอ๋ย สบายดีพี่น้องเอ๋ย ก่อนอื่นเพื่อเป็นการง่ายในการบรรยายของผู้ข้าแล้วก็ เป็นการเข้าใจไว้สำหรับท่านผู้ที่เข้ามากดเบิ่งกดฟัง เนื้อหาสาระของนิทาน ผู้ข้าจึงอยากให้ขออนุญาตนำพาพี่น้อง ย้อนกลับไปเบิ่งภาพ ในช่วงท้ายๆของตอนที่หนึ่ง ก่อน แล้วจึงย้อนกลับมา ว่ากันในตอนที่สองต่อไป
เชิญเลยขน้อยบัดเด
อันนี้พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อเห็นขาขาวของผู้หญิงคนนั้นบ่นะ
เห็นแต่ว่าตากูบ่ได้บอดเลยบักฮาเด้อแบะ
เออนั่นล่ะพ่อพ่อฮู้บ่ว่าเป็นหยังขาของผู้หญิงมันคือขาวฮะ
โอ้ยซ้ำนี่มึงก็ยังถามรอบบักเบิก เขาแต่ว่าเฮ้ยเขาใส่สินตลอดเวลาบักฮา
บ่แม่นดอกขะน้อยว่าขะน้อย
เป็นหยังสิบ่แม่นเด้อเหรอ
แต่ขาพ่ออันเด้ซะใส่ผ้าสลงตลอดเวลามันบ่เห็นขาวซะนะ
อืมมึงเด้อมึงมึง
ต่อจากหันกับบังเอิญสายตาของผู้เป็นพ่อเฒ่าก็เหลือบไปเห็นขอนไม้ที่มันผุแล้วก็เป็ดอีกหมู่หนึ่งที่มันลอยอยู่ข้างๆของผู้หญิงคนนั้นผู้เป็นพ่อเฒ่าก็จังเอ่ยถามเขยขึ้นมาว่า
เออให้กูถามมึงดูบาดเนี่ย
ถามหยังพ่อ
มึงเห็นขอนไม้กับเป็ดฝูงนั้นบ่ฮะ
เห็นแล้วเนาะพ่อสิเห็นหยัง
กูอยากถามมึงว่าเป็นหยังเป็ดมันคือบ่จมน้ำมันคือผู้สันดอก
โอ้ยเนาะเจ้ากันได้เจ้าบ่เคยฆ่าเป็ดว่าพ่อ
เฮ้ย
แล้วบ่เคยเห็นขนมันบ่เป็ดน่ะขนมันหลายมันก็เลยผู โอ้ยเนาะเจ้าก็จะปึกหลายกว่า
เบิ่งกูคือกูเนี่ย อะไรบัดนี้มึงเห็นขอนไม้นั่นบ่
เห็นแล้วเนาะ
แล้วมึงเห็นขนมันบ่ เยอะ ยอมรับนะมึงบ่บัดเด้อบักเอ้ย
จากนั้นผู้เป็นพ่อเฒ่าจังออกเดินนำหน้า พาเขยไปหาหน่อไม้ต่อ จักว่าไปไปได้ไกลแล้วก็จักว่าเฮิงส่ำใดอันนี้ผู้ข้าก็สิบ่ขอเว้าดอกเนาะ ขอหยิบยกเอาตั้งแต่ตอนเพิ่นน่ะไปพบพ่อฝูงเป็ดกาบและห่าน ป่น ของคนที่เขาเลี้ยงไว้ในเถียงนา ต่อหน้าซุ่มเพิ่นไป นั่นแหล้วพี่น้องเออ ผู้เป็นเขย พ่อไปเห็น เขยก็หัวยิ้มเป่ยก่อนสิเอ่ยวังเอาคืน จากนั้นก็จังย่างไป สะกิดบ่าพ่อเฒ่าให้แล้วนั่นหยุดยืน จังเอ่ยถามไปตาเน่
เออนี่ปอปอปอเห็นห่านกับเป็ดผู้นั้นบ่นะ
ก็เห็นละดอกแล้วมึงสิเฮ็ดอีหยังเลยล่ะเนี่ย
พอได้ยินเสียงมันฮ้องบ่ปอ
ได้ยินละมึงสิเฮ็ดอีหยัง
บ่เฮ็ดหยังแหละแต่อยากถามพ่อว่าเป็นหยังห่านมันคือฮ้องดังกว่าเป็ดสัตว์ดอกต่างๆที่โตมันก็บ่ได้ใหญ่ต่างกันพอต่อใดซั่นเด้
เอ้ยมึงก็ได้เนาะนั่นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติสร้างมาให้มันฮ้องดังกว่าเป็ดบักห่ามึงเอ้ยมึงสิถามหาสิแตกอีหยังก็ได้นะ
โอเคนี่บ่ฮู้ก็เว้ามาโลดพอ
เป็นหยังกูสิบ่ฮู้บักห่า
โอ้คือตอบง่ายแต่ซะ
พอเอาเลยบักอันเลยมันก็เป็นเรื่องจริงเนาะ
จริงโอเคนี่
โอเคแม่เบิ่งหาเด้อมึงว่าห่านฮ้องดังย้อนคอมันยาวว่าเด้อฮะ
เออ
เอาเลยบัดอึ้งหากูก็ได้ยาบอกก็ยังบ่เคยเห็นคอมันเลยมันคือบ่ฮ้องดังตายมัน <laughs> บ่บอกอันนี้สิมาลื่นพ่อมึงเด้อ เฮ้ยปะเถอะ